กระผมชื่อเด็กชายนพณัฐ คล้ายแก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ
กระผมชื่อเด็กชายธนกิจ ลิ้มสนธิ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงอมรวรรณ จารุอินทวัฒน์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอุรัสยา บุญปราด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
เมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ น้ำพริกบัวสวรรค์ ปลาสี่แคว สูตรต้นตำรับต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ตามรอยเกษตรอินทรีย์ 459 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจากบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนวัดยางงามป่าช้าพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ครับ
โรงเรียนวัดยางงามป่าช้าพัฒนา เป็นหนึ่งโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ซึ่งกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ได้กำหนดคุณลักษณะ 5 ประการ อันได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ โรงเรียนได้ขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่อง และกิจกรรมบริษัทสร้างการดี จะทำให้นักเรียนปลูกฝังคุณลักษณะดังกล่าว จังหวัดนครสวรรค์เป็นแหล่งต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ประชากรบางส่วนที่อยู่ในชุมชนบริเวณโรงเรียน ได้ประกอบอาชีพประมงหาปลา เพื่อเป็นรายได้เสริมสำหรับหาเลี้ยงครอบครัว และประกอบกับสถานศึกษา ซึ่งในท้องถิ่นมีบัวหลวง ซึ่งจะนำเม็ดบัวมาเป็นส่วนผสมในการทำน้ำพริก เนื่องจากเม็ดบัวมีคุณค่าทางโภชนาการ และมีสรรพคุณทางยา โดยมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์สูงพอๆ กับวิตามินที่มีวางขายในท้องตลาด ช่วยชะลอความแก่จากความเสื่อมอวัยวะและผิวพรรณ เหมาะกับกลุ่มวัยทอง ช่วยป้องกันมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งตับ และเม็ดบัวยังมีสมุนไพรที่สามารถนำมาทำน้ำพริกได้ตลอดทั้งปี
วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีเจตคติที่ดี มีคุณลักษณะ 5 ประการ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เป้าหมายเชิงปริมาณ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนวัดยางงามป่าช้าพัฒนา จำนวน 28 คนที่เป็นคณะกรรมการ และจำนวน 75 คนที่เป็นสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีเจตคติที่ดี มีคุณลักษณะ 5 ประการ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รวมร้อยละ 90 ขึ้นไป การดำเนินงานบริษัทสร้างการดีของนักเรียน 1. ตัดสินใจเลือกกิจกรรมแบบสก01 2. เขียนโครงการแบบสก02นำเสนอครูที่ปรึกษาพิจารณากลั่นกรอง 3. แจ้งผู้ปกครองของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ 4. ยืมเงินแบบสก04 5. ดำเนินงานตามโครงการได้แก่ บันทึกผลการปฏิบัติงานแบบสก05 บัญชีเงินสดคงเหลือประจำวันแบบสก06 ใบเสร็จแทนใบสำคัญแบบสก08 บันทึกผลการประชุมของคณะกรรมการแบบสก09 ถอดบทเรียนแบบสก010วัดและประเมินผลโครงการดำเนินแบบสก06 6 คณะกรรมการปปชสพทน้อยดำเนินการตรวจสอบการติดตามดำเนินโครงการแบบสก11 7 คณะกรรมการปปชสพทชุมชนดำเนินการตรวจสอบติดตามการดำเนินการแบบสก12 8 สรุปการดำเนินงานรอบปีแบบสก13ครับ
วิธีทำน้ำพริกบัวสวรรค์ปลาสี่แคว 1. ปอกเปลือกกระเทียมหอมแดงพริกใหญ่แห้งพริกแกงแห้งนำไปคั่วให้สุกจนมีกลิ่นหอม 2. นำบัวแห้งและปลาย่างที่แกะไว้นำไปตำให้ละเอียด 3. นำหอมกระเทียมพริกใหญ่แห้งพริกแกงแห้งที่ตำไว้ที่คั่วไว้นำไปตำให้ละเอียดโดยใส่เกลือป่นกะปิโขลกพร้อมกันให้ละเอียด 4. นำกระทะขึ้นตั้งไฟใส่น้ำมันพืชใส่น้ำพริกที่ตำไว้ใส่หมูบดใส่มะเขือเทศที่หั่นไว้ผัดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอม 5. นำเม็ดบัวแห้งที่ตำไว้ลงไปผัดใส่น้ำมะขามน้ำปลาน้ำตาลปี๊บชิมรสตามชอบ 6. นำปลาย่างที่โขลกไว้ผัดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอม 7. นำเม็ดบัวสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำไปผสมกับน้ำพริกที่ผัดเสร็จแล้ว 8. นำตักใส่ถ้วยพร้อมผักสดและเครื่องเคียง สรุปผลต้นทุนการผลิตทั้งหมดดังนี้ ต้นทุนวัตถุดิบ 145 บาท ค่าแก๊สค่าน้ำ 10 บาท ค่าอุปกรณ์สึกหรอ 10 บาท ค่าแรง 10% 15 บาท รวมต้นทุนการผลิตทั้งหมด 180 บาท ใส่กระปุกละ 100 กรัม หมดอายุ 1 เดือน ประมาณการรายรับรายจ่าย กระปุกละ 25 บาท จำหน่าย 100 กระ ปุกต่อสัปดาห์ เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 16 สัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 1,600 กระปุก เป็นเงิน 40,000 บาท ต้นทุนวัตถุดิบ ราคา 36,000 บาท กำไรสุทธิ 4,000 บาท ได้กำไรกระปุกละ 2 บาท 50 สตางค์ กำไรที่ได้ 4,000 บาท นำไปปันผลคืนสมาชิก 50% พัฒนาโรงเรียน 20% มอบทุนการศึกษา 20% และช่วยสังคม 10% สรุปผลตามเป้าหมาย 1. นักเรียนโรงเรียนวัดยางงามประชาพัฒนา จำนวน 28 คนที่เป็นคณะกรรมการ และจำนวน 75 คนที่เป็นสมาชิกเข้าร่วมตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 2. คณะกรรมการได้จัดทำน้ำพริกบัวสวรรค์ปลาสี่แควจำหน่ายจำนวน 100 กระปุกต่อ 1 สัปดาห์ เป็นระยะเวลา 16 สัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 1,600 กระปุก 3. นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีเจตคติที่ดี มีคุณลักษณะ 5 ประการ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ตามเป้าหมายร้อยละ 90 ภาพความสำเร็จ 1. ได้เข้าร่วมการนำเสนอผลงาน ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับภูมิภาค 2. ได้เข้าร่วมการนำเสนอผลงาน ระดับคุณภาพดีมาก ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภูมิภาค ในรูปแบบออนไลน์ 3. ได้เข้าร่วมการนำเสนอผลงาน ระดับคุณภาพดี ประจำปีการศึกษา 2565 4. ได้เข้าร่วมการนำเสนอผลงาน ระดับคุณภาพดี ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับภูมิภาค กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา
พวกเราขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับฟังการนำเสนอของพวกเรา ขอเชิญคณะกรรมการชิมช็อปชมน้ำพริกของพวกเราได้เลยครับ ขอขอบคุณครับ